ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้แอดต้อมมาทอดไข่ดาวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเผื่อเพื่อนๆเอาไปทำเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทอดแบบข้างนอกกรอบนะครับผมแล้วก็ไข่แดงไม่สุกนะครับผมใครที่มีไข่อยู่ในตู้เย็นก็เอาออกมาตั้งไว้ข้างนอกก่อนนะครับให้ไข่มีความเย็นตามอุณหภูมิห้องนะครับจากนั้นก็แยกไข่ออกนะครับไข่แดงกับไข่ขาวแยกใส่ถ้วยไว้นะครับตั้งน้ำมันใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับพอน้ำมันร้อนนะครับแล้วก็ใส่ไข่ขาวลงไปนะครับนี่ครับอ่าจะสองฟองสามฟองก็ได้นะครับไม่ต้องไปทอดทีละฟองให้เสียเวลานะครับอ่านี่ครับ อ่าสังเกตนะครับอ่ารอรอให้เขามีความกรอบก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาค่อยๆเอาตะหลิวนะครับค่อยๆแซะดูว่าเขาติดกระทะไหมนะครับผม ถ้ากระทะร้อนจัดแล้วใส่น้ำมันไป มันจะไม่ติดกระทะนะครับเพื่อนๆอ่าพอดีกระทะผมเมื่อสักครู่ยังไม่ร้อนจัดใส่น้ำมันไปเลยนะครับผม อ่านี่ครับค่อยๆเอาตะหลิวนะครับแซะๆนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับแบบนี้นะครับ อ่าให้เขาร่อนออกมานะครับผม นี่ครับ ไข่ดาวนี่ก็ถือว่าเอ่อทำทานไม่ว่าจะเป็นเหยาะกับซอสแม็กกี้ซอสปรุงรสหรือพริกน้ำปลาหรือว่าทานกับกับข้าวอะไรก็อร่อยนะครับเพื่อนๆอ่าจากนั้นพอได้ที่แล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปเลยนะครับ ไข่แดงที่เราแยกไว้เมื่อสักครู่นะครับนี่ครับอ่านะครับสวยๆนะครับผม สามฟองเลยนะครับอ่านี่ครับเดี๋ยวสักครู่ก็ได้ที่แล้วนะครับ อ่านะครับอร่อยนะครับอร่อยครับผมทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะครับไม่ต้องใช้กับข้าวอะไรก็ได้นะครับผม อ่านี่ครับ สำหรับเด็กวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นหรือว่าเด็กที่ อยู่หอพักนะครับไปลองทำทานได้เลยนะครับหรือว่าแม่ครัว แม่ครัวพ่อครัวมือใหม่นะครับลองไปทำดูนะครับนี่ครับอ่า กรอบข้างนอกกรอบนะครับแล้วก็ไข่แดงไม่สุกนะครับผมก็ทานคู่กับกะเพราหมูกรอบอ่าหรือกับข้าวอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับกะเพราหมูกรอบนะครับเข้าไปชมคลิปย้อนหลังผมได้นะครับการทำกะเพราหมูกรอบนะครับอ่าแล้วก็ทำเป็นอาหารกล่องขายได้นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าไก่ผัดขิงไข่ดาวอ่านี่ครับ อ่าหรือว่ากะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อมด้วยนะครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับอร่อยๆครับ